Rising up to the sky. I own the night.
สวัสดีครับ วันนี้จะมาสอนวิธีการอัพเวล Garena นะครับผม นี่คือหน้าต่างเดสก์ท็อปนะครับผม โปรแกรมที่ผมใช้ในการตัดต่อวิดีโอก็คือ Camtasia Studio แปด นะครับผม อืม ก็มีเท่านี้แหละ แล้วก็โปรแกรมที่ผมใช้อัดก็เป็นโปรแกรม Studio เหมือนเดิมนะครับผม แต่ใช้เวลาอัดเกมนี่คือเป็นตัวเกมเลยนะครับผม เป็นตัว Flash นะครับผม ในการอัดเกม เกมที่ผมผมเล่นอยู่นี่ก็คือ มีเกมอะไรบ้างมาดูกันเลยดีกว่านะครับผม มีเกมเกมแรกที่ผมชื่นชอบเล่นมากที่สุดคือ Trail Runner นะครับผม สองตัวนี้เลย แต่เป็นเซิร์ฟเถื่อนนะครับผม แต่ก่อนนี้เล่นเซิร์ฟไทยนะครับผม ที อาร์ ไร Extra Ranger ที อาร์ Extra นะครับผม สองตัวนี้เลย โอเค เกมที่ผมเล่นถัดมาต่อจากเทลนะครับผม เกมมาครับเลยทีเดียวนะครับ ติดตั้งแต่ปหนึ่งปสองเลย อ่า พอมาตอนนี้ก็เล่นเกมอื่นแล้วครับผม เกมนี้มีชื่อว่า Get M สอง Garena Unitas แล้วก็เกมที่ชื่อว่า Battle Box Theater Repack นะครับผม อันนี้ยังไม่ใช่ตัวเต็ม ผมผมโหลดมา Repack นะครับผม ถึงด่านสุดท้ายละ โคตรยากเลยบ้า อ่า เราจะมาสอนวิธีการอัพเวล Garena นะครับผม ให้คุณกดที่ตัวเวลของเรานะครับผม กดไป อ่า แล้วคุณจะมีตรงนี้ให้กดคลิกเข้าไปในทางเว็บนะครับผม งั้นเราไปดูทางเว็บกันเลยดีกว่า อย่าเพิ่งปิดตัวนี้นะครับผม ปิดไปเลยก็ได้นะฮะ เข้าเว็บ ของผมนี่อัพมาแล้วนะครับผม พิมพ์ไปเลยว่า Garena Garena Plus นี่ Facebook ของผมนะครับผม ใครอยากได้ ไอ ดี Facebook ก็อันนี้เลย ตามนี้เลย เพชรซ่าคุงนะครับผม โอเค ต่อไปก็ ตั้งค่าบัญชีมาที่ตั้งค่าบัญชีนะครับผม ค้าง ลงชื่อเข้าใช้นะครับผม เดี๋ยวผมขอตัดคลิปเลยดีกว่านะครับผม โอเคครับ มาถึงจุดตรงนี้แล้วนะครับผม ก็ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่เอาไว้นี่ครับ เอาไว้ยืนยันอีเมล ถามว่ายืนยันอีเมลมันทำอย่างไร แล้วก็มาดูกันเลยนะครับผม ตรงนี้มันจะเขียนห้าคนใส่อีเมลมั่ว ตรงนี้จะเป็นกากบาทนะครับผม เป็นแบบนี้ แล้วก็มีคำว่าเปลี่ยน ให้กดเปลี่ยนไปแล้วก็ใส่อีเมลที่สมัครไว้ในเว็บเนี่ยแหละครับ ของผมเป็น puwitserver เอ้ยไม่ใช่ dot at <coughs> puwitserver at gmail dot com นะครับผม จากนั้นมาทำการหมายถึงแบบใส่ซ้ำสองครั้งนะครับผมไออย่างเงี้ย ใส่เป็นของ Gmail นะครับผมที่สมัครเอาไว้ใส่ไปสองครั้ง แล้วก็ตามด้วยรหัส ผมก็จำไม่ได้แล้วครับ ว่ามันทำอย่างไร แต่แน่นอนครับ ต้องยืนยันอีเมลด้วยครับ นี่มาที่ Gmail นะครับผม server at gmail dot com โอ้ยแสบตา สองข้างเลยพี่ป่ะอ้ายแป๊บนึงนะโอเค อืม โอเคนะครับผม จากนั้นมันจะมีขึ้นว่า no reply นะครับ no เอ้ยไม่ใช่ no reply นะครับ no reply ให้กดเข้าไป แล้วก็จะกดคลิกลิงก์นี้นะครับผม เพื่อเป็นการยืนยัน อ่า ของผมก็ล็อกอินอะไรให้เรียบร้อย ยืนยันเสร็จลองมาดูที่ Garena ครับผม มันก็จะขึ้นเวลให้เลยนะครับผม แค่นี้แหละครับ อ่า ก็ไม่มีปัญหาเลยนะครับผม ใครไม่เข้าใจก็กดย้อนดูซ้ำเลยได้ได้เลยนะครับผม อันนี้ก็เป็นผมมหนึ่งนะครับผม <laughs> รหัสผ่านไม่บอก อีเมลก็ตามนี้ เบอร์โทรไม่บอกครับผม ระบบยืนยัน Garena สอง step เปิดแล้ว การยืนยัน step ให้สอง step สำหรับเกมที่รองรับระบบนี้ ปิดการใช้งานก็ไม่ปิดนะครับ ก็จะเปิดเอาไว้ การยืนยัน เอ้ย ยืนยันอะไรล่ะ ยืนยันแอปพลิเคชันนะครับ มือถือเพิ่มก็ไม่เพิ่มนะครับผม บัญชีทอกทอก็ไม่เอานะครับ คือแบบถ้ามากด Garena ดูปุ๊บมันก็จะขึ้นเป็นเวลสิบ up ขึ้นนะครับผม แต่แต่ถ้าของบางคนเนี่ยจะเป็นรูปตัวแบบตกใจก็คือแบบให้ ให้ใส่อีเมลเป็นของ Gmail เลยนะครับผมของทางทางเว็บเลยนะครับ เพื่อจะยืนยัน Gmail ยืนยัน Gmail แล้วเนี่ยก็ แล้วแต่ไปนะครับผมยืนยันเสร็จก็มาดู Garena เพื่อเช็คความ อะไรวะเพื่อมาเช็คอีกทีว่าเรา เรายืนยันเรียบร้อยแล้วก็มาดูนะครับผม ของผมนี่ยืนยันเสร็จผมก็มาดูเลยนะครับ อ่า มันยืนยันใช้ได้จริงนะครับผม ตอนนี้ก็มีไม่ค่อยเยอะปัจจุบัน โอ้โห เยอะเอาเรื่อง ไม่รู้จะเอาไปแลกอะไรดี ไปดูที่แลกรางวัลดิ คลิปอาจจะสั้นหรือยาวนะครับ หกนาทีเลยเหรอไอ้บ้า อืม นะครับ ผมก็ไม่รู้ว่าจะแลกอะไรดีนะครับ Lucky Hero Scroll อี ไอ สาม Day Hero อ่ะ ดี วาย โอ้โห อัปเดตเฉพาะลอสซาก้า ผม ผมขอหวังไว้ก่อนเลยนะครับผม ผมขอหวังไว้ว่า ปีก่อนพศสองพันสิบหกเนี่ย ชาติหน้าเลยนะครับผม ตอนที่ผมยังไม่ถึงชาติหน้าผมก็ หมายถึงแบบ ถ้ายังไม่ถึงชาติหน้าเนี่ย ผม ผมตายไปนานแล้วนะครับ ขอให้มันอัปเดตเร็วๆนะครับ อัปเดตเพิ่มก็คือ อัปเดตลอสซาก้านะครับ เอ้ย ไม่ใช่ลอสซาก้า มินิทัส อ่า ผมจะมาพูดถึง แอล แอล นะครับ นี่ เห็นได้ว่ามันจะมี แอล แอล สองอันนะครับ แอล แอล ก็เป็น แอล แอล ธรรมดานะครับ อันนี้ก็มี แอล แอล แบบอัลฟานะครับผม มี มีระบบอัลฟามาแล้วนะครับ ผมก็เพิ่ง เอ้ย ไม่ใช่ ผมเพิ่งเปิดกันหน้าเจอเห็นนะครับ ว่ามีระบบนี้ด้วยเหรอ ผมก็คิดว่า เออ เปลี่ยนอันใหม่โห ผม ผมไม่ค่อยแปลกใจเท่าไหร่ ผมพอมาอ่านอีกที เป็นอัลฟาครับ อันนี้อันเก่า อันนี้อัลฟาเป็นล่าสุดเลยทีเดียว ออซาก้า โอ้โห ตัวละครใหม่อัปเดตเพิ่มนะครับ ชา ถุย อ่านไม่ออกไอ้บ้าเอ้ย Thunder Style นะครับ โอ้ เล่นใน พี ซี เอ้ย เล่นบน พี ซี ไม่เล่นนะครับ Transformer เลยทีเดียว แบบยานอวกาศ พี บี มันต้องพูดถึง พี บี นะครับผม ไออะไรวะ อุ้ย หม่อมมี่ ชิบหาย พี บี นี่คือยศกากมากนะครับ มีมีดนะครับ มี มีมีดคูไนนะครับผม สามสิบวันตอนนี้น่าจะหมดอายุแล้วแหละ มินิทัส มิตัส ผมก็มีชุด เหมือนแบบอะไรว่าไม่ได้เล่นนานเลยเป็น ศิษย์เก่า เดี๋ยวนี้อัปเดตเป็นมาใหม่นะครับ สคาบัสก็ล่าง ล่าง hard หรือ normal ก็ไม่รู้ อืม ก็เกมก็ไม่มี เกมนี้ก็ไม่มีอะไรมาก เกมนี้ นี่ไง สคาบัส เซต แล้วก็วิ่ง ตักเซตผมจะ อันนี้ถึง สามสิบเอ็ด มีนาคมนะครับ เอ้ย พฤษภาคมนะครับ วันนี้วันที่ ยี่สิบหก นะครับผม อ่ะ ก็ นอกเรื่องมามากพอละ สำหรับใครที่ติดขัดอยู่เรื่องเลเวล Garena นะครับผม ก็มาดูคลิปผม มาดูคลิปผมได้เลย มา อื้อหือ คอมันแห้งลิ้นพันกันอีก ใครติดขัดอะไรมาดูคลิปผมได้เลยนะครับผม ผมก็จะสอนวิธีการ อัพเวล นะครับผม ใน Garena อืม ดูเวลแต่ละคนสิครับ สิบ แปดสิบเก้า หกสิบหก สี่สิบเก้า เวลนี้ไปก่อนผมเลย เพราะผมไม่รู้วิธีเลย ฟัก นี่มันอะไร เจซ่าเกมเมอร์ทีวีเขาก็อัดรายการนะครับผม งั้นเราก็ไปดูเลยดีกว่า ก็ขอเวลาอีกนิดนึง ขอเวลาอีกนิดนึง ขอเวลาอีกไม่นาน แล้วแผ่นดินจะงดงามที่คืนกลับมากูร้องถูกปะเนี่ย โอ้โห สุดยอด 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 ใช่ครับ นี่คือ Camtasia Studio แปด ในเวอร์ชั่นเต็มตัวนะครับผม ถ้ายังไม่ใช่เต็มตัวมันก็จะเป็นอะไรก็ไม่รู้นะครับ ไออะไรก็ไม่รู้ นี่คืออะไรก็ไม่รู้นะครับ ซ้ำไปซ้ำมาเฉยเบย โอ้โห อันนี้อะไรวะ Get Arm Get Arm โอ๊ย ปากแตกปะเนี่ย อื้อ ดีแล้วปากไม่แตกเว้ย แสบ ไม่ครับ สุดยอด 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 สุดเกรย งั้น อุ้ยเจ้า พี่หลาม พี่หลาม หนูไม่เล่นนะครับ โอเค งั้นมาดูรายการผมบ้างดีกว่า นี่รายการเพื่อนนะครับผม ซึ่งผมก็เล่นเกมมาครับนะครับผม นี่ชุด นี่ นี่คือรูปในอนาคตที่ผมจะทำ ไอ ดี แท้เป็น skin นี้แหละ แต่ก็ยังไม่ใช่นะครับ skin เก่าของผมในตอนนี้ในเวอร์ชันล่าสุดก็จะเป็นตัวนี้ครับ นี่เลย ไอตาสีเขียวชุดสีน้ำเงินดำๆนี่ ใครๆก็รู้นะครับ ว่าในเกมมาครับมันจะเป็นแบบใด นี่คือเพื่อนผมนะครับผม เพื่อนร่วมเกมกัน ชื่อว่าไฮนะครับ รายการของมันคือไฮซาคง ของผมนี่เพชรโลโอยโล เออ ตอนนี้ผมก็เริ่ม cast เกมแล้วนะครับ ก็ได้หลายคลิปอยู่ อ่า ก็จะมีเทเลเนอร์มาบ้าง มาครับ บ้านของเพชรในเวลากลางคืนนะครับ อ่ะ ห้องนอนของเพชรในเวลายามเช้า มินิเกมอีเวนต์วิ่งสีเอ วิ่งฝ่ากำแพงมรณะ intro มาฟัง intro นะครับผม มันจะมันขนาดไหน intro มันก็จะเขียนว่าเพชรซ่าคุง เอ้ย เพชรคุง Channel ยังไม่ได้เปลี่ยนชื่อ Channel เลย ไม่รู้ว่าเปลี่ยนยังไงนะครับผม เอาละครับ ผมจะตัดปัญหาอย่างนี้ก็คือ จีจี ไอไอนี่ชื่อจอมนะครับ เอ้ย อันนี้ intro นะครับ โปรแกรมเวกันนะครับผม ผมใช้โปรแกรม Camtasia ในการถ่าในการทำ intro นะครับผม มันทำได้ดีกว่า เว Sony Vegas นะครับ Pro ก็คือ Sony Vegas นี่เป็น เป็นโปรแกรมสุดยอดพื้นฐานในการสร้าง intro นะครับผม แต่ แต่ผมบอกไว้ก่อนว่า Camtasia ก็มีความสามารถเหมือนกัน ก็คือในการทำ intro ต้องไปโหลดโปรแกรมอันนี้มานะครับผมในการทำ intro ถ้าเป็นพวกเพลงนี่ก็ไปหาใส่เอาเองนะครับผม ส่วนอัดคงอัดคลิปก็จะมีตรงนี้ครับ งั้นผมจะมาสอนแล้วหรือไง อ่ะ วันนี้ยาวมาก สี่ทุ่มสิบสี่ นอนสี่ทุ่มสี่สิบนะครับ เนี่ยอยากดู แป๊บนะ มันอ่านว่าอะไรวะ อ๋อ ซับโมนิก้านะครับผม มันใช่เหรอวะ ซับ โนติก้า ไม่รู้ <coughs> อันนี้ก็สกิททีวีนะครับผม ชื่อพี่เจมส์ พี่เป้และพี่โบ๊ทรายการ Steve Family Steve Family นะครับผม ไม่ใช่ Steve ถ้า Steve นั้นมันเกม Minecraft นะครับผม ใจเย็น ใจเย็นๆ แล้วก็ ไซดอทไม้การเดียนทีวี ที่ไม้นั่นเอง แล้วก็ กระตุกเลย What the fuck น้องออฟ น้องออฟล็อก ที เอช บนเกมมิเกมเมอร์ซี่สกิททีวี มิสเตอร์ฮาร์ล็อกเกอร์ เฮดอาร์เคไฮซาคง เฮช แซด เค ซี เอช นะครับ มันเขียนไงนะขี้เกียจดูนะครับ ไซดอทไมค์การเดียนทีวี แล้วก็ ที อาร์ เกมคุง แคสเกม แคสเกมเมอร์ทีวี นะครับผม นี่คือรายการเก่าของผมนะครับ ที่พังไปแล้ว ไม่ใช่ เปลี่ยนรายการเฉยๆ เค้กล็อกซ่าชแนลนะครับ ไม่ทำหาเหวอะไรเลย ไม่รู้จะเพิ่มมาทำไม ฟิลลี่โครงใครก็รู้จัก สตีฟแฟมิลี่ทีวี ใครๆก็รู้ ฮิโตริแคท ไมค์ครับนะครับผม สิน เอ็ก เอ โอ แอสซินนั่นเอง Zero Cyber Gaming แล้วก็ชาโคสตูดิโอ ใครเป็นคนตั้งชื่อให้วันเนี้ย แล้วก็ Two Faster นะครับ พี่ทู Hero Road ที เอช Thailand ก็คือพี่พีท ลูกพีทเลย หิวเลยทีเดียว Ghost วี เอส Man เพลงนี้น่าฟังมาก นี่จะเอามาเข้าในเพลงได้เลยนะเนี่ย เดี๋ยวไปเอาเข้ามาเพิ่มดีกว่า <laughs> อะไรวะเนี่ย มันไม่แค่ เออ อันนี้ อันนี้ล่ะ อ๋อ เป็นแค่เขารีวิวเกม นี่ เกมมาใหม่ก็จะมีเกมที่ล่าสุดของประเทศต่างต่างประเทศนะครับผมก็จะมี YouTuber Life นะครับผมเป็นเกมใหม่ล่าสุด Shadow of the Beast The Beast เป็นเกมเก่านะครับ แต่ไม่มีใครอ่านเลย Wish You Daddy ก็เป็นเกมกลางๆ แล้วก็เกมกองทัพลูฟี่ถุย เกมลูฟี่นะครับผม ดากอนนี้นี่สมัยเก่ามาก เกมนี้ก็สมัยเก่ามากเกียร์โซแทบไม่ได้ดูเลย ก็วันนี้นอกเรื่องพอเท่านี้แหละ ยังไงก็วันนี้ผมขอจบแต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาเพียงเท่านี้ก่อนนะครับผมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นี่เหนื่อยมากหรือไงวะเนี่ยไอ้ฟัก วันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับบ๊ายบาย